ครับ สวัสดีพี่น้องทางช่องดัมมี่น้อยตามฮอยบราห์มันนะครับผม ปล่อยงัวลงไปย่างเล่นจักคราวซะก่อน ช่วงนี้พายุเข้าเด้อพี่น้องเด้อ ปล่อยงัวปล่อยควายก็ระวังกันจักหน่อยนะครับ ฟ้าฝนอากาศแปรปรวนนะครับ ปล่อยถิ้มไว้แล้วบ่เบิ่งบ่ได้เด้พี่น้อง บาดสิตกก็บะลึมทึมเทามาโลด เดี๋ยวมื้อนี้สิมาเว้าถึงเรื่องวัวนำเข้านะครับ หลังจากที่รัฐปลดล็อกสามารถนำเข้างัวจากพม่านะครับ
แลมโบ
อีกมุมมองหนึ่งจากทางเรานะครับ สิมาเว้ากับพี่น้อง ก่อนอื่นสิไปรับชมรับฟังก็ฝากพี่น้องกดไลก์กดติดตามไว้เป็นกำลังใจให้กันแหน่เด้อพี่น้องเด้อ ครับพี่น้องครับจากที่มีประเด็น ว่างัวสามารถนำเข้าได้จากพม่านะครับ รัฐปลดล็อกแล้วก็คือ อีกมุมมองหนึ่งของเรานะครับ ในฐานะผู้เลี้ยงงัวเกษตรกรตัวน้อยคือกันนะครับ พี่น้องหลายหลายคนนี่ก็มีความคิดคล้ายคล้ายกันนะครับ ผมก็คือกัน ถ้าเป็นไปได้นี่ก็บ่อยากให้มีการนำเข้างัวเลยนะครับ อยากให้มีการพัฒนาส่งเสริมในประเทศมากกว่านะครับ เลี้ยงแล้วก็ส่งออกสิเป็นการดีนะครับ แต่ว่าเราสิมาเว้าอีกมุมมองหนึ่งนะครับพี่น้อง ว่าข้อดีข้อเสียของการที่รัฐบาลปลดล็อกให้นำเข้างัวได้นี่ก็คือมีหยังแหน่
ย่างไปย่างไปหาหมู่ไป ไปย่างไปหาหมู่
แต่ผมก็มองว่าถึงรัฐสิบ่อนุญาตให้นำเข้างัวนะครับ
พูน
เราต้องเว้าในความเป็นจริง
มึงน่ะ
การลักลอบนำเข้างัวนี่บ่ว่าสิทางตรงทางอ้อมทางธรรมชาตินะครับพี่น้อง
เตอร์มึงน่ะไปหา
มันก็มีมาแต่ใดเท่าใดแล้วล่ะนะครับ อันนี้เราต้องต้องยอมรับความจริงนะครับ แล้วบัดนี้การลัก ลักลอบนำเข้างัวนี่บ่มีการตรวจแม่นบ่ครับพี่น้อง บ่ว่าสิงัวผ่านโรคบ่ผ่านโรคเราก็บ่รู้นะครับ อาจสิติดโรคมานำ มาเฮ็ดให้งัวในประเทศเราเป็นโรคนำทีหลังก็ได้นะครับ ยิ่งบ่มีการตรวจตราผู้รับผลกระทบก็คือเกษตรกรผู้เลี้ยงงัวในบ้านเราคือเก่านะครับพี่น้องครับ เพราะว่าการตรวจสกัดจับของเจ้าหน้าที่นี่ก็อาจสิเห็นแหน่บ่เห็นแหน่คือจั่งพี่น้องรู้นั่นล่ะครับ การลัก ลักลอบนำเข้างัว เนื้องัวเนื้อสัตว์นี่บ่ว่างัวหมูเห็นบ่ ก็คือพี่น้องเห็นนำข่าวนั่นล่ะครับ อาจสิตรวจพ้อแหน่บ่พ้อแหน่ นี่ก็คือความเห็นแก่ตัวของเจ้าทุนนายทุนบางคนนะครับ แต่ผู้รับกรรมก็คือคนส่วนหลายพี่น้องเรานี่ล่ะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งข้อเสียใหญ่ใหญ่นะครับที่ถ้ารัฐบ่ให้นำเข้าก็มีการหลอยการแอบ บ่ว่าสิทางนี่ล่ะครับ ทางตรงทางอ้อมนี่แหละ บัดทีนี้เราสิเว้าถึงข้อดีของการให้นำเข้าแบบถูกกฎหมายนะครับ ตามข้อกำหนดของรัฐบาลนี่ล่ะ ก็สิมีอยู่นะครับพี่น้อง คือบ่น้อยก็หลาย เพราะว่าบ่ให้นำเข้าถูกกฎหมายก็หลอยนำเข้าคือเก่า บัดนี้เพิ่นก็ให้ ให้นำเข้าแบบถูกกฎหมายซะนะครับ เพราะว่าอย่างน้อยก็สิมีการตรวจตราแม่นบ่พี่น้อง มีการกักโรคหรือว่าตรวจสกัดนะครับ ข้อดีหลักหลักก็สิมีแหน่เป็นการตรวจโรคนี่ล่ะครับ ตรวจสกัดโรค โรคติดต่อมา มานำงัวนะครับ แต่ขอให้เป็นการตรวจเข้มนะครับ แล้วก็การกักโรคนี่ก็ควรที่กักให้ครบกำหนดนะครับ บ่แม่นว่ากักพอสุ่มสี่สุ่มห้าแล้วก็ปล่อยมาบ่แม่นนะครับ แล้วอีกอย่างก็ควรสิกำหนดนะครับจำนวนงัวที่นำเข้านี่ล่ะ อันนี้ก็คือราย รายละเอียดปลีกย่อยนะครับ เพิ่นก็อาจสิมีอยู่ในข้อกำหนดอยู่นะครับ ก็สิได้เสียภาษีให้แก่ประเทศนำนะครับ บ่แม่นว่าสิรู้จักแต่สิเอาเนาะ ผู้ใดหลอยเอาเข้ามาก็ได้ สรุปหลักหลักก็สิมีข้อดีอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็สิได้ตรวจสกัดโรคเท่านั้นนะครับ รู้ที่มาที่ไป แต่ถ้าเป็นไปได้นะครับ คือบ่อยากให้มีการนำเข้างัวเลยนะครับ อยากให้รัฐบาลส่งเสริมพี่น้องเกษตรกรบ้านเรามากกว่า ส่งเสริมการเลี้ยงแบบจริงจังนะครับ ลงมาเฮ็ดแบบอีหลี เพราะว่าภูมิประเทศบ้านเรามันบ่คือเมืองนอกนะพี่น้อง เมืองนอกผู้ใดเป็นเกษตรกรเป็นนี่ก็คือคนมีเงินแหน่นะครับ ลืมตาอ้าปากได้พู้นล่ะเนาะ เพราะว่าอากาศบ้านเรานี่มันสามารถที่จะทำเกษตรหรือว่าเลี้ยงสัตว์ได้ตลอดปีนะครับ นะครับ ถ้าเป็นไปได้นี่ก็อยากให้หน่วยงานรัฐนะครับ ลงมากระตุ้นให้ความรู้กับเกษตรกรนะครับ การบริหารการจัดการ คืออย่างนายกนี่บอกว่าต่างประเทศนี่มีความต้องการเนื้องัวสูงนะครับ แล้วบัดนี้ถ้ามีตลาดรองรับหาตลาดให้ได้ งัวเป็นราคานะครับ บ้านเราก็สามารถที่จะเลี้ยงงัวได้ตลอดปีอยู่แล้วนะครับ งัวเป็นราคานี่ผู้ใดสิบ่อยากเลี้ยงแม่นบ่พี่น้อง การส่งออกนี่ก็ต้องเป็นกลุ่มใหญ่รายใหญ่นะครับ เกษตรกรบ้านเราบ่สามารถเฮ็ดได้ ทางรัฐก็ควรสิลงมาจัดการมาเฮ็ดนะครับ ถ้ารู้ว่าการส่งออกแล้วเป็นรายได้ที่ดีเข้าประเทศนะครับ ก็อยากให้เพิ่นเฮ็ดเพิ่นช่วยนะครับพี่น้องในจุดนี้ บ่แม่นกระตุ้นแบบว่าหว่านเมล็ดแล้วก็ปล่อยถิ้มนะครับ ที่ว่าหางัวมาเลี้ยงแล้วก็งัวกินหญ้า เดี๋ยวก็ออกลูกขายได้จั่งซี้นะ บ่แม่นเนาะพี่น้องเนาะ สิว่าบ่คิดเองบ่จัดการเอง หวังพึ่งแต่รัฐบาลนี่บ่แม่นนะครับ รัฐบาลมาจากประชาชนนะครับ เงินเดือนภาษีก็มาจากพี่น้องบ้านเรานะครับ ก็ต้องทำงานเพื่อประชาชนนะครับ ให้ความรู้กับเกษตรกรเนาะพี่น้องเนาะ เอาซั้นล่ะครับทุกคนครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งมุมมองความคิดเห็นนะครับ ส่วนตัวนะครับพี่น้องผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนะครับพี่น้อง เป็นกำลังใจให้คนเลี้ยงวัวคือเก่าครับพี่น้องครับ ฝากกดไลก์กดแชร์กด Subscribe ไว้แหน่เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ครับพ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
ใครเอ่ยนี่ ลูกกี่แม่